สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์นี่เลยนะครับว่าใช้อะไรขัดนะครับนี่เลยครับผมใช้ น้ำยา ล้างเล็บโอ้เล็บผมก็ดำด้วยยังไม่ได้ตัดเลย เป็นว่าน้ำยาล้างเล็บนะครับ10 บาทนะครับซื้อแถวร้าน20 บาทก็ได้ครับ นี่นะครับเราก็เอาน้ำยาล้างเล็บนะครับก็อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขัดนะครับดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขัดให้ดู เห็นไหมครับ มันก็สาดขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะขัดให้มันเห็นชัดเลยนะครับ รอยสติกเกอร์ที่ออกยากๆน้ำยาล้างเล็บเอาอยู่ครับนี่ครับเป็นสีแดงๆเนี้ยเวลาขัดนะครับระวังนะครับอย่าให้มันไปกินสีเดี๋ยวมันจะไปโดนนะครับเราจะต้องขัดให้มันละเอียดนะครับยังไม่ถึง ขวดเลยครับนี่นิดเดียวเองสะอาดแล้ว